หายเงียบไปนานค่ะจู่ๆก็มีความเคลื่อนไหวมาจากฟากของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะว่ามีคิวที่จะลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีในระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ทำให้มีการตีความกันไปด้วยนะคะว่าเอ๊ะหรือเขาจะได้รับสัญญาณอะไรดีๆมาเพราะหากจำกันได้นะคะคุณทักษิณเนี่ยเก็บตัวเงียบไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะเหมือนตั้งใจที่จะหลบฉากไปนานนับเดือนนะคะในช่วงที่มีมรสุมเรื่องร้องเรียนต่างๆนะคะทั้งกรณีครอบงำพรรคล้มล้างการปกครองนะคะกระทั่งมีกระแสข่าวว่าจะขออนุญาตศาลออกนอกประเทศไปแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะล่าสุดเนี่ยก็ยังถูกจับจ้องนะคะโจมตีในเรื่องของกรณีชั้น 14 ขึ้นมาอีกค่ะแต่ในช่วง 2-3 วันนี้นะคะปรากฏว่ามีกระแสข่าวที่น่าจะเป็นไปในทิศทางบวกกับคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยหรือไม่นะคะเพราะว่าในส่วนของคดีล้มล้างการปกครองที่คุณธีรยุทธสุวรรณเกษรไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเอาไว้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ส่งต่อไปให้อัยการสูงสุดชี้แจงภายใน 15 วันนะคะว่าได้ทำอะไรไปให้กับคุณธีรยุทธ์นะคะเพราะว่าคุณธีรยุทธ์ไปร้องกับอัยการสูงสุดเอาไว้ก่อนทีนี้เนี่ยในประเด็นของอัยการสูงสุดนะคะก็มีรายงานข่าวออกมาที่ก็มีเค้าลางว่าจะเป็นบวกกับคุณทักษิณขึ้นมาค่ะในทำนองที่ว่านะคะจะเสนอความเห็นขึ้นมาว่าพฤติการของคุณทักษิณนั้นไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองค่ะก็ทำให้มีการเชื่อมโยงนะคะการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณในช่วงนี้ว่าจะเป็นการกลับมาสู้นะคะอีกครั้งในสนามการเมืองและก็ประเดิมกันที่นะคะนายกอบจ.อุดรธานีค่ะ นัยยะหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือที่อุดรธานีเนี่ยนะคะเป็นเมืองหลวงก่อกำเนิดของคนเสื้อแดงค่ะอีกนัยหนึ่งเนี่ยก็ตีความกันไปว่าเป็นเพราะเขารู้ตัวหรือไม่ว่าจะมีโอกาสรอดแม้อีกด้านหนึ่งนะคะจะมีข่าวว่าอัยการสูงสุดเองเนี่ยยังไม่ได้สรุปในเรื่องนี้นะคะโดยอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะทำงานค่ะเบื้องต้นเนี่ยมีการเรียกคุณชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปให้ถ้อยคำแล้วนะคะ เรื่องคุณทักษิณลงพื้นที่นะคะไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีนั้นนะคะนักข่าวเนี่ยไปถามกับนายกอิงแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็ได้ความมาว่านะคะนายกเนี่ยไม่รู้มาก่อนค่ะว่าคุณทักษิณจะลงพื้นที่ที่จังหวัดอุดรธานีเพราะไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะคะแต่คุณทักษิณเนี่ยก็พูดเสมอค่ะว่าอยากจะไปเจอประชาชนที่เลือกท่านมาคิดว่าเป็นหนึ่งในนั้น อย่างไรก็ตามค่ะคงต้องจับตานะคะว่าความเคลื่อนไหวระหว่างวันนี้ไปจนกว่าจะถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนจะมีปัจจัยใดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะคะหรือนะคะเมื่อคุณทักษิณนะคะหากจะลงไปในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนั้นจะไปในฐานะผู้ช่วยหาเสียงอย่างเป็นทางการหรือไม่นะคะเพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางทางด้านกฎหมายซ้ำสองและอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่คุณทักษิณบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานนั้นนะคะ ในวันที่ 13 พฤศจิกายน คุณทักษิณจะคืนฟอร์มกลับมานะคะ ให้สัมภาษณ์สื่อและเดินสายเหมือนเดิมหรือไม่